สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะฮะอาจมีรถตักขนาดเล็กนะฮะกระทัดรัดนะฮะมาแนะนำให้ชมกันนะฮะทั้งหมดสองคันด้วยกันนะครับซึ่งเจ้าสองคันนี้นะฮะก็จะเป็นของรถตักของ HITACHI นะครับรุ่น LX ยี่สิบ สอง นะครับอ่านี่นะฮะมาแนะนำให้ชมด้วยกันทั้งสองคันนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตไล่จากสภาพรอบคันนะฮะเริ่มจากคันนี้นะฮะแล้วก็ไปคันตรงนู้นต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดสภาพเครื่องยนต์ให้ดูกันทีละคันอีกรอบหนึ่งนะครับอ่าโอเคนี่นะครับเจ้าสองคันนี้เนี่ยนะฮะเขาจะเป็นรถตักที่มีขนาดบุ้งกี่ ศูนย์จุดสี่ คิว นะครับอ่าหรือว่าเทียบเท่ากับ ดับเบิลยู เอ สี่สิบ นะของโคมัสุนั่นเองนะครับอ่านี่นะเดี๋ยวเรามาดูสภาพรอบคันก่อนเลยนะฮะนี่นะครับแขนเกินของเขาเนี่ยแน่นอนนะครับไม่มีรอยร้าวรอยดามอยู่แล้วนะครับนี่นะแล้วก็บุ้งกี่เนี่ยก็มาเนื้อเต็มเลยนะครับตัวนี้นะครับไม่ได้มีรอยฉีกขาดของเนื้อบุ้งกี่เลยนะครับนี่นะฮะยางก็มาสภาพสวยเลยนะครับ นี่นะสภาพยางสวยนะคันนี้นะครับ อ่าแล้วก็แน่นอนนะฮะเจ้ารถขนาดเล็กกระทัดรัดแบบนี้เนี่ยสองคันนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบเลี้ยวเอวอ่อนหมดเลยนะครับถ้ารุ่นเก่าเนี่ยเขาจะเป็นเอวแข็งนะครับตัวนี้จะเป็นเอวอ่อนหมดแล้วนะครับเป็นรุ่นใหม่นะฮะแล้วก็พอเป็นรุ่นใหม่นะฮะรูปทรงของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างมีความโค้งมนนะฮะมีขนาดกระทัดรัดนะฮะคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับนี่นะฮะHITACHI ตีตา LX ยี่สิบ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะสภาพรอบคันสวยนะคันนี้นะครับ นี่นะ นี่นะครับยางสวยหมดเลยทั้งสี่เส้นนะครับนี่เดี๋ยวเราลองระบบปั๊มกันนิดนึงนะครับ นี่นะฮะ อ่าคันนี้ปั๊มแรงนะครับลูกค้าครับสามารถกดตัวลอยได้สบายๆเลยนะครับ นี่นะฮะ ระบบปั๊มแรงนะนี่นะครับ อ่าปั๊มแรงเลยนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะลองดูวิดีโอตอนขับใช้งานแบบเต็มสูบของเขาเนี่ยนะครับก็สามารถทักไลน์ผมมาได้เลยนะครับตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีวิดีโอลองแบบเต็มสูบเต็มระบบเนี่ยขับวิ่งกันปูดปาดปูดปาดเลยนะครับส่งให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเนี่ยนะอันนี้ก็จะเป็นสภาพของเจ้าคันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันบ้างนะครับ เนี่ยนะสภาพเนี่ยบอกได้เลยว่ามาพอๆกันเลยนะครับเพราะว่าเขามาจากโรงงานเดียวกันนะครับผมนี่นะก็มาสองคันเลยนะสภาพยางด้านหลังก็โอเคนะครับคันนี้นะครับ นี่นะฮะ อ่าด้านหลังเนี่ยก็จะตีตา HITACHI เหมือนกันเลยนะครับ นี่นะ HITACHI เหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ สภาพยางโอเคนะคันนี้นะครับเป็นเอวอ่อนเหมือนกันนะครับรุ่นเดียวกันนะครับ นี่นะฮะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวดูสภาพบุ้งกี่กันนิดนึงนะครับ เนี่ยนะบุ้งกี่ก็มาเนื้อเต็มเหมือนกันนะครับสองคันนี้นะครับ อ่าสวยนะอกเผาเนี่ยครับ อกเผาเนี่ยสีสวยเดิมเลยนะครับแห้งดีหมดเลยนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวซีลเลยนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวมาลองระบบปั๊มคันนี้กันบ้างครับ เนี่ยนะฮะ ปั๊มแรงดีหมดเลยนะครับพวกนี้นะครับก็ตามสไตล์นะฮะด้วยความที่ขับรถรุ่นใหม่เนี่ยระบบการทำงานของเขาพวกปั๊มพวกเครื่องเนี่ยจะยังทำงานได้ดีปกติหมดเลยนะครับ นี่นะสภาพด้านบนหัวเก๋งก็จะประมาณนี้นะครับ อ่านี่นะด้านบนหัวเก๋งสภาพสวยนะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะรถตักสองคันนี้นะครับระบบเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเกียร์รุ่นใหม่แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบเกียร์ automatic ทั้งสองคันเลยนะครับเวลาขับใช้งานเนี่ยก็แค่ผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวนะครับแล้วก็รถเนี่ยเขาก็จะวิ่งไปเรื่อยๆตามความเร็วของตัวรถนะครับขับเหมือนโฟล์คลิฟต์เลยนะครับขับใช้งานง่ายมากๆนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องยนต์นะฮะทั้งสองคันนี้พร้อมกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูทีละคันนะครับเราจะได้รู้กันว่าสภาพเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับมีจุดรั่วซึมตรงไหนหรือเปล่านะครับไปไปดูกันครับ เนี่ยนะครับในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยนะฮะเขาก็จะสามารถเปิดได้กว้างแบบนี้เลยนะครับทั้งสองคันเลยนะเดี๋ยวเรามาดูสภาพคันนี้กันก่อนนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับคันนี้เนี่ยสภาพเครื่องยนต์ก็มาแห้งสวยดีหมดเลยนะครับแล้วก็เจ้าสองคันนี้นะครับเครื่องยนต์ที่เขาใช้งานอยู่เนี่ยนะฮะเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับอ่าทั้งคู่เลยนะครับเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะ นี่นะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะเครื่องยนต์เจ้าสองคันนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นเครื่องยนต์อีซูซุนะฮะรหัส สาม แอล ดี หนึ่ง นะครับอ่าอีซูซุ สาม แอล ดี หนึ่ง นะแน่นอนพวกกองเกิงอะไรเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับหาได้ง่ายและก็มีราคาถูกแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับสภาพเครื่องคันนี้ก็มาแห้งสวยดีเช่นกันนะครับมานี่นะฮะก็มาแห้งดีทั้งสองคันเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะเจ้าสองคันนี้เนี่ยนะฮะเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีปกติเลยนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่พี่พี่ขออภัยลิ้นพันนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากเครื่องยนต์เลยนะครับอ่าทำงานได้แน่นดีปกติหมดเลยทั้งสองคันนะครับนี่นะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพเครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัวรถตัก HITACHI LX ยี่สิบ สอง สองคันนี้ครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวรถตักเล็กนะฮะขนาดกระทัดรัด HITACHI LX ยี่สิบ สอง สองคันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับผมและก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองมาขับ test มาลองดูตัวจริงที่หน้าร้านแบบนี้นะครับก็สามารถ add ไลน์ผมมาได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะมี location ของที่ร้านนะครับส่งให้กับลูกค้าทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับพร้อมกับวิดีโอนะฮะกับรูปรายละเอียดของสองคันนี้นะฮะแล้วก็เป็นวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาเนี่ยของแต่ละคันนะครับส่งให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับนี่นะ อ่าคันนี้เนี่ยก็มาพร้อมใช้เลยนะฮะระบบของเขาเนี่ยใช้งานได้ปกติหมดเลยทั้งสองคันนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับเจ้าตัว HITACHI LX ยี่สิบ สอง สองคันนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ